สังรวมระวังมาจิตใจของเรามันคิดใส่แส่ทั่วแดนโลกธาตุมาตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งบัดนี้และตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงวันหลับ มันไม่ความอิ่มพอในความเพลิดเพลินรื่นเริงกับอำนาจของกิเลสนี้เลยเพราะกิเลสตัณหาตัณหาแปลว่าความหิวความโหยความอยากความทะเยอทะยานไม่มีคำบกพร่องนี้เป็นมาตลอดกาลให้ระงับดับอารมณ์ความคิดปรุงทั้งหลายเหล่านี้เข้ามาสู่ธรรม เอาธรรมยึดเอาไว้เอาธรรมตีเอาไว้เอาธรรมครอบเอาไว้เช่นผู้ภาวนาควรจะบริกรรม บทพุทโธพุทโธเพื่อระงับอารมณ์ที่เป็นฟืนเป็นไฟทั้งหลายซึ่งเคยคิดมาตั้งแต่วันตื่นนอนจนกระทั่งหลับนี้ให้ระงับลงด้วยบทธรรมเป็นน้ำดับไฟเช่นใครมีความสนใจรักใคร่ พอใจในกรรมฐานบทใดทำบทใดเช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆหรืออานาปานสติบทใดก็ได้ที่เห็นว่าควรแก่จริตนิสัยของตนแล้วนำทำบทนั้นเข้ามาบริกรรมภายในใจ ด้วยการนั่งความสงบดังพี่น้องทั้งหลายมาอบรม ธรรมะภาวนาอยู่ในพุทธมณฑลเวลานี้คือมาอบรมจิตใจตัวคึกตัวคอนองนี่แหละ ตัวนี้ไม่ได้มีวัยนะเพราะกิเลสไม่มีวัยเฒ่าแก่ชราก็ไม่มีวัยดีติ้นระงับอารมณ์เหล่านี้ลงด้วยบทธรรมเป็นน้ำดับไฟเอาพุทโธให้ถี่ยิบเข้าไปต่อสู้ความวุ่นวาย สายแสที่มันฉุดมันลากออกไปคิดไม่ได้ประโยชน์อะไรนั่นให้เข้ามาสู่ธรรมบทนี้เช่นพุทโธพุทโธให้มีสติสติเป็นของสำคัญมากจดจ่ออยู่ในจุดนี้ให้ดีแล้วจิตเนี่ยความฟุ้งซ่านวุ่นวายมันดีดมันดิ้นนะมันผลักมันดันมันอยากคิดอย่าให้คิดบังคับเอาไว้ให้ดีด้วยสติด้วยความอดความทนจดจ่อกันอยู่ตลอดเวลากับความคิดความปรุงด้วยอำนาจแห่งคำบริกรรมเช่นพุทโธหรือธัมโมเป็นต้น โดยความมีสติบังคับไว้นี้เรียกว่าภาวนาระงับเป็นน้ำดับไฟ ไฟคือกิเลสตัวมันฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมคิดไม่อยู่ไม่ถอยนั่นแหละมันจะสงบตัวเข้ามาพอจิตสงบตัวเข้ามา แล้วเราจะเห็นคุณค่าแห่งความสงบนี้เป็นความสุขขึ้นมาในขณะเดียวกันแล้วก็เห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านวุ่นวายนั้นว่าเป็นฟืนไฟว่าเป็นโทษโดยแท้ประจักษ์ใจจากนั้นปะมาก็จะมีความขยันหมั่นเพียรเพราะได้เห็นผลประจักษ์ใจจิตมีความสงบย่อมมีที่โปร่งที่วางได้โลกก็ค่อยกว้างออกไปกว้างไปมันไม่มาคับแคบตีบตันบีบที่หัวใจเราอย่างเดียวเหมือนกิเลสทำงานกิเลสทำงานเอาไฟมาจี้หัวใจทั้งนั้นโลกกว้างแสนกว้างก็แคบอยู่ที่หัวใจของคนที่รับความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะกิเลสแผดเผาทีนี้พอกิเลสความแผดเผา ด้วยความคิดความปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายนี่สงบตัวลงไปใจของเราจะสง่างามขึ้นมาจิตสงบเย็นพอจิตสงบเท่านั้นแหละทีนี้ความสุขความสบายความแปลกประหลาดความอัศจรรย์จะเริ่มปรากฏตัวขึ้นที่ใจของเรานี่ท่านเรียกว่าเจริญกรรมฐาน กรรมะแปลว่างาน ฐานะแปลว่าที่ตั้งแห่งงานให้ตั้งลงที่นี่ ตั้งลงที่หัวใจของเราด้วยพุทโธด้วยธัมโมด้วยความมีสตินี่เรียกว่าภาวนาจิตตภาวนาเรียกว่าทำกรรมฐานชำระลงไปตรงนี้เวลา ตอนแรกๆนี่ต้องเอากันให้เต็มเหนียวนะเป็นข้าศึกอย่างใหญ่หลวง ระหว่างกิเลสกับธรรมคือธรรมตัว กิเลสตัว วุ่นวายใส่แส่ตัวผลักตัวดันให้คิดให้ปรุงนี้มันจะดีดจะดิ้นของมันมีแต่อยากคิดอยากปรุงไม่ยอมให้คิดเรื่องพุทโธอันเป็นเรื่องของมรรคนี่เลยคำว่าพุทโธพุทโธปรุงเหมือนกันแต่ปรุงเป็นมรรคเพื่อแก้กิเลสความปรุงของกิเลสเป็นสมุทัย ปรุงไปเท่าไรยิ่งเป็นฟืนไฟเผาไหม้เราความปรุงด้วยอำนาจแห่งธรรมมีพุทโธด้วยธัมโมสังโฆเป็นต้นนี้เป็นความคิดของธรรมและเรียกว่าเป็นธรรมอันนี้ละแก้ระงับดับกัน ความวุ่นวายทั้งหลายก็ค่อยสงบตัวลงไปใจก็ค่อยเย็นสบายสบายลงไป เรื่อยเรื่อยนี่เริ่มเห็นเหตุเห็นผล เริ่มจะได้หลักได้เกณฑ์ความขยันหมั่นเพียรหากมาเอง แล้วจะมีความอุตสาห์พยายามมีความขยันหมั่นเพียรมีความพออกพอใจในการที่ทำใจของเราให้สงบเย็นมากขึ้นมากขึ้น แล้วเรื่องความทุกข์ความวุ่นวายจากกิเลสก็จะเห็นโทษมันเป็นลำดับลำดาแล้วก็ตะล่อมตัวเข้ามา อยู่ในจิตที่ร่มเย็นนี่ละพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่าในเขาท่านระงับดับรอบข้าศึกกับกิเลสตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายภายในใจด้วยจิตตภาวนาของท่าน ทีนี้เวลาทำลงไปไปจิตใจจะมีความสง่างามขึ้นมา พอจิตใจมีความสุขเป็นต้นทุนแห่งการดำเนินงานของเราได้ต่อไปแล้วเราก็ยิ่งเพิ่มพลังเข้าไปเรื่อยความภาคความเพียรหนาแน่นแก่นมั่นคงก็ไปโดยลำดับนี่ธรรมสมบัติ ไม่ต้องไปหาที่ไหนจะปรากฏขึ้นที่จิตของเราซึ่งแต่ก่อนกิเลสปิดเอาไว้มิดตัวไม่เห็นธรรมนี่ว่าเป็นสาระแต่พอกิเลสจางออกไปนี้ธรรมสาระจะเริ่มปรากฏขึ้นมาความสงบเย็นใจจะเริ่มปรากฏขึ้นปรากฏขึ้นเรื่อยๆภายในจิตใจของเรานี่ท่านเรียกว่าภาวนาน้ำดับไฟดับกงจักรที่หัวใจของสัตว์โลก ทุกข์ที่หัวใจของสัตว์โลกเพราะกิเลสสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นจึงต้องระงับดับกิเลสในจุดเดียวกันนี้ด้วยธรรมเป็นน้ำดับไฟ แล้วจิตใจก็จะสง่างามขึ้นมา นี่แหละท่านเรียกว่ากรรมฐาน การระงับ สมกับเราเป็นลูกชาวพุทธควรจะได้รับความสงบสุขเย็นใจจากการปฏิบัติธรรมนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติ ไม่ใช่จำมาพุทโธเฉยๆแล้วไม่สนใจปฏิบัติเท่าไรก็ตายทิ้งเอาเปล่าไม่เกิดประโยชน์ศาสนาก็เป็นคัมภีร์ใบลานเป็นเศษกระดาษ ตัวเราก็เป็นเศษมนุษย์ไปให้กิเลสเอาไปถลุงเสียหมด ชาวพุทธเหลือแต่ชื่อแต่นามไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพื่อให้เป็นสาระประโยชน์สมกับเราเป็นชาวพุทธจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายนำธรรมนี้เข้ามาปฏิบัติตน <coughs> ในตั้งแต่เริ่มทำสมาธิเนี่ย